เสริมอาชีพ สร้างรายได้ หลังน้ำท่วมพร้อมลดฝุ่นควัน กิจกรรมถ่ายทอดการเพาะเห็ดเศรษฐกิจจากก้อนชีวมวลซังข้าวโพดและต้นข้าวโพดที่ถูกน้ำท่วม ระหว่างวันที่ 16-17 สิงหาคม 2568 ที่ผ่านมา วิสาหกิจชุมชน เก้าเห็ดเป็นยา จังหวัดน่าน นำโดย ผู้ช่วยศาสตราจารย์แสงแก้ว คำกวน ผู้เชี่ยวชาญด้านเห็ดเศรษฐกิจ และนักวิจัยจากโครงการลดฝุ่น PM 2.5 ในจังหวัดน่าน ร่วมกับกลุ่มเกษตรกรบ้านท่าลี่ ตำบลขึ่ง อำเภอเวียงสา จังหวัดน่าน จำนวนกว่า 50 คน พร้อมเจ้าหน้าที่จากสถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดน่าน และคณาจารย์จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา น่าน ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมอาชีพการเพาะเห็ดเศรษฐกิจจำนวน 2 ชนิด โดยใช้ก้อนชีวมวลจากซังข้าวโพดและต้นข้าวโพดที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม เป็นวัสดุเพาะเห็ด กิจกรรมครั้งนี้จัดขึ้นภายใต้การสนับสนุนของสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ สำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้เกี่ยวกับกระบวนการเพาะเห็ดโคนน้อย และเห็ดนางฟ้าภูฐานดำ ซึ่งเป็นเห็ดเศรษฐกิจที่ตลาดมีความต้องการสูง และสามารถเพาะปลูกได้ในระดับครัวเรือนอย่างต่อเนื่อง ภายในกิจกรรมเกษตรกรได้เข้าร่วมฝึกปฏิบัติจริง ตั้งแต่ขั้นตอนการเตรียมวัด เสริมอาชีพ สร้างรายได้ หลังน้ำท่วมพร้อมลดฝุ่นควัน กิจกรรมถ่ายทอดการเพาะเห็ดเศรษฐกิจจากก้อนชีวมวลซังข้าวโพดและต้นข้าวโพดที่ถูกน้ำท่วม ระหว่างวันที่ 16-17 สิงหาคม 2568 ที่ผ่านมา วิสาหกิจชุมชน เก้าเห็ดเป็นยา จังหวัดน่าน นำโดย ผู้ช่วยศาสตราจารย์แสงแก้ว คำกวน ผู้เชี่ยวชาญด้านเห็ดเศรษฐกิจ และนักวิจัยจากโครงการลดฝุ่น PM 2.5 ในจังหวัดน่าน ร่วมกับกลุ่มเกษตรกรบ้านท่าลี่ ตำบลขึ่ง อำเภอเวียงสา